ไม่ถนัดนักก็มันลูกเป็นคน นั่นเลยจ้าเอ๊ะไม่เห็นผ่านมาทางนี้นี่นาพอได้ยินเสียงปืนก็พอดีกำนันมาถึงนี่ละจ้า
สวัสดีค่ะลูกค้าสวัสดีบ่ายของวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 ค่ะ
จะหนีไปกลางทุ่ง
วันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ ว่ามีคันไหนที่ยังไม่ติดจอง แล้วมีคันไหนที่จะเข้ามาใหม่ แล้วคันที่ยังไม่ได้ขายค่ะ
ไอ้อยู่ แบบนี้ไม่กลัวโจรมาปล้นบ้านเหรอ
คันแรกค่ะ คันแรกเป็นรุ่นยันมา
ย้ายเข้าไปอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านจะดีกว่ามั้ง
35 แรงม้าค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 55 แต่ว่าไม่มีเล่มนะคะ
เจ้าป้องลงไปยืนปลงสังเวชอยู่ทางหนึ่งแทบจะหัวเราะ
ทางร้านมีเอกสารซื้อขายให้ค่ะ
มาทุกทีไปกับข้าเจ้าชู้กับพี่สาวของมัน
คันนี้ทางร้านเก็บงานให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยอุปกรณ์ก็จะได้ใบมีดด้านหน้าค่ะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพวนค่ะ
กาหลงยิ้มเรื่อตอบว่า กำนันโจรไปนานไม่มีอะไรจะให้โจรปล้นแล้ว อยู่แบบนี้ดีแล้ว
ค่ะผานพวนตัวนู้นค่ะ
ไม่ผู้ชายจากกรุงเทพใช่ไหมฉันก็สาวเหมือนกันก่อนจะมาเยี่ยมก็ไม่ค่อยมีเวลาจ้าฉันเพิ่งมาจากกรุงเทพเขาสิ้นพ่อไม่มีใครจะส่งเสียงเรียนต่อที่กรุงเทพ
คันนี้ไม่มีเล่มนะคะ ไม่มีเล่มมีเอกสารซื้อขายจากทางร้านให้
กำนันชักหน้าเปลี่ยนออกหัวเราะไม่เศร้า
เปิดราคาขายอยู่ที่ 179,000 บาทค่ะ 179,000 บาท
พูดถึงพ่อแก้วหัวพ่อเศร้าไปไหนเคยเป็นเกลอกันแท้ๆพอเกลอเห็นหน้าที่ขัดกันไอ้ฉันก็เป็นคนรักษากฎหมายพ่อแก้วเป็นโจรวันที่เกิดเรื่องกันนะฉันเป็นคนไปล็อกพ่อแก้วเอง
พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ทางร้านจะมี Yanmar 35 แรงม้าอยู่ 2 คันค่ะ
บอกให้วางปืน
ราคาเท่ากันเลย 179,000 บาทค่ะพร้อมอุปกรณ์
ก็ใจเสียนะไม่ยอมบุกเข้ามาทางฉัน
2 ชิ้นทั้ง 2 คันเลย
ยิงอุ้ยหน้า
นี่ค่ะ
ฉันเองก็นึกว่าจอดไปแล้วเหมือนกันเดชะบุญหลับหูหลับตายิงสุดโซ่ป้องกันตัวออกไปเหมือนพระเจ้าจะคุ้มครองรักษากฎหมายก็มาโดนถูกกระสุนของฉันเข้าก่อนตายยัง
คันนี้เพิ่งเก็บงานเสร็จค่ะ 179,000 บาทค่ะ
เสียของฉันด้วย
พร้อมอุปกรณ์ใบมีดเดินหน้าผานพวนทั้ง
กาหลงหัวเราะอีก
2 คันเลย
กำนันเสียวว่ากำลังหัวใจ
ไม่มีเล่มทั้ง 2 คันค่ะแม่ค้าเปิดราคาขายเท่ากันเลย
มาเลยจ้าเรียกมาแล้วมาแล้ว
179,000 บาท พร้อมใช้งานเลยค่ะ
กำนันชุ่มมีกิริยากระชุ่มกระชวยสนทนาพาทีกับพี่สาวของเจ้าป้องผู้ใหญ่
เก็บงานให้เรียบร้อยทั้ง 2 คันเลย Yanmar 35 แรงม้าค่ะ
กาหลงใช้ให้ป้องไปจับน้ำท่ามาเลี้ยงดูกำนันเลี้ยงพ่วงเพราะไม่ยอมขึ้นเรือ
คันต่อมาค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่นคูโบต้า L3608 36 แรงม้าคันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 53 อุปกรณ์จะได้ใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้าง พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ด้วยนะคะลูกค้า อันนี้คือสภาพเดิมๆค่ะ ทางร้านยังไม่เก็บงานให้ก็จะสีเดิมทั้งคันเลยสีสวยมากค่ะ สีน็อตก็สวย คันนี้เดิมทั้งคันเลย เล่มเอกสารครบอุปกรณ์ 2 ชิ้น เปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะ 285,000 บาท พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพลูกค้าด้วยค่ะ ทางร้านก็จะเช็คจุดรั่วซึมให้ซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนระบบไฟค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบอกกองให้ใหม่
มึงยังไม่รู้จักพี่สาวของมึงเลย
คันต่อมาค่ะคันต่อมาเป็นรุ่น Yanmar EF 393T Yanmar 39 แรงม้าค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 56 เล่มเอกสารครบอุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวน CMT เปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะ 285,000 บาทค่ะ คันนี้เก็บงานเรียบร้อยพร้อมใช้งานเลย คันต่อมาค่ะคันต่อมารุ่นคูโบต้า L3608 DT ปี 53 ค่ะ อุปกรณ์ก็จะได้ใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้าง สีเดิมทั้งคัน 36 แรงม้าแม่ค้ายังไม่เก็บงานสักคันเลยค่ะ สีเดิมทั้งคันเลยก็สวยค่ะ สภาพเดิมๆเลย อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนตาช้าง พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ด้วยค่ะ ก็จะใส่ไฟท้ายให้นะคะไล่ระบบไฟให้ใหม่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบวกกรองใหม่ เช็คน้ำมันไฮเช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะ แล้วก็เก็บสีเป็นบางจุด เปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาทเท่ากันค่ะ 3 คันนี้นะคะ36 แรงม้าแล้วก็ 39 แรงม้า 3 คันนี้เปิดราคาขายเท่ากันค่ะ 285,000 บาทค่ะ พร้อมเก็บงานแล้วก็ปรับสภาพให้ลูกค้าด้วยค่ะ ชอบคันไหนทักแม่ค้าเลยที่เบอร์ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเราในที่ขอนแก่นค่ะ ทางร้านเราก็มีรถหลายรุ่นค่ะ มี L3408 ด้วยนะคะ ลูกค้า L3408 กำลังเก็บงานอยู่หน้าร้านค่ะกำลังเก็บงานสีให้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีคูโบต้า L3608 SP ปี 58 เข้ามาใหม่อีก1คันค่ะ 36 SP ปี 58 คันนั้นแม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถูกๆไปเลย 299,000 บาท จะเข้ามาพรุ่งนี้ค่ะ 36 SP เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชม36 แรงม้าที่เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ลูกค้าจองไว้ค่ะแม่ค้าเก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือแค่ล้างแล้วก็ขัดสีค่ะ อันนี้คือสภาพที่เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คันนี้รอส่งลูกค้า แม่ค้าก็จะไล่เรียงคิวคันที่เก็บงานคันที่ติดจองก่อนนะคะ เก็บงานคันที่ติดจองก่อน อันนี้เก็บงานให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจองไว้ค่ะที่จังหวัดชัยภูมิ ฝุ่นจับค่ะลูกค้าเก็บงาน รอล้างแล้วก็ส่งลูกค้าค่ะคันนี้ สองคันนี้ก็เรียงคิวเก็บงานเหมือนกันค่ะ เก็บงานเสร็จก็จะสวยๆเหมือนคันเมื่อกี้ค่ะ ก็ แม่ค้าก็ได้ลงรีวิววิดีโอการทำงานไปแล้วนะคะ36แรงม้าก็ลูกค้าท่านใดอยากชมค่ะ ก็ไป ในหน้าช่อง YouTube ร้านรถไถเหล่าดีขอนแก่นค่ะแม่ค้าลงไว้แล้วนะคะรีวิววิดีโอการทำงานนะคะไปดันแล้วก็ถ่ายให้ดูแล้วค่ะ
หาอะไรเนาะทักมาไปเดินไปคุยเอา นะ มันรู้ว่า
ทางร้านเราขายเงินสดนะคะ ลูกค้าขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ขายรถไถมือสองสภาพดี พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองก็มีค่ะ มีผานบุกผานพวนโรตารี่ขายด้วยนะคะ ลูกค้าสนใจคันไหนโทรสอบถามแม่ค้าได้ค่ะ 0982601158 ร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ เดี๋ยวแม่ค้าจะปัก พิกัด GPS ให้อยู่ใต้โพสต์นะคะ ใต้คอมเมนต์ค่ะ ใต้คอมเมนต์ช่องนะคะ เดี๋ยวจะปักพิกัดให้ค่ะ ถ้าท่านใดมาไม่ถูกก็ปักพิกัดมาได้ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถ ที่ยังไม่ติดจองแล้วคันที่จะเข้ามาใหม่เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ